พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับจากวันที่ศาสตราจารย์ระพีสาคริก ในฐานะประธานที่ปรึกษาเครือข่ายประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตร ได้ยื่นหนังสือถึงหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งรับไปยังจังหวัดพิจิตรทำให้เกิดการตั้งคณะทำงาน ห้า ฝ่าย เพื่อตรวจสอบและแก้ไขปัญหาจากการทำเหมืองแร่ทองคำขึ้น ผลการตรวจในคราวแรกพบว่าทั้งดินน้ำพืช และในกระแสเลือดของประชาชนบริเวณรอบเหมืองทอง มีสารโลหะหนักปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐาน ในทางกายภาพพบว่ามีผู้เจ็บป่วยและเสียชีวิตอย่างมีนัยสำคัญ ทางราชการต้องแจกจ่ายน้ำและผักที่ปลูกจากนอกพื้นที่ให้แก่ประชาชน เพื่อหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจปนเปื้อนสารพิษในสิ่งแวดล้อมรอบเหมือง ซึ่งเท่ากับเป็นการยอมรับแล้วว่าการดำรงชีพของประชาชนรอบเหมืองทองคำตกอยู่ในสภาวะที่ไม่ปลอดภัย แต่กระนั้นก็ยังไม่เกิดการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง ทำให้ต้องตรวจเลือดซ้ำอีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งปรากฏว่าสภาพปัญหาเลวร้ายลงไปกว่าเดิม โดยพบเด็กและเยาวชนกว่าร้อยละหกสิบ มีสารโลหะหนักในร่างกายเกินค่ามาตรฐาน อันจะส่งผลต่อการเจริญวัยอย่างน่าวิตก แต่ก็ยังไม่ก่อให้เกิดมาตรการหยุดต้นเหตุของปัญหา ยังคงแก้กันที่ปลายเหตุอยู่นั่นเอง ด้วยเดชะบุญที่ใบอนุญาตประกอบโลหกรรมเหมืองแร่ทองคำจะสิ้นอายุลงในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเป็นโอกาสดีที่รัฐบาลจะใช้เป็นเงื่อนไขโดยชอบ เพื่อยุติต้นเหตุของปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนมายาวนานลงเสียในบัดนี้ ด้วยการหยุดต่ออายุใบอนุญาตดังกล่าว อันหนึ่งในทางด้านเศรษฐกิจพบว่ารัฐได้ผลประโยชน์จากแร่ทองคำเพียงร้อยละ หกจุดหก ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกเป็นของต่างชาติ ซึ่งถือเป็นความน่าอับอายของคนไทยทั้งชาติ ที่ประหนึ่งไม่รู้คุณค่ามรดกที่บรรพชนมอบไว้ให้ อีกทั้งในด้านสังคมนั้นเล่าก็เกิดความแตกแยกในชุมชนอย่างน่าสลดใจ วัดโรงเรียนถูกทิ้งร้าง สิ่งแวดล้อมและสุขภาพเลวร้ายลง แผ่นดินเกษตรและป่าเขาที่เคยอุดมสมบูรณ์ต้องสูญเสียไปอย่างถาวร แปลงนาที่เคยเขียวขจีถูกถมทับแทนที่ด้วยสารพิษอันยากจะฟื้นคืนได้ ความอัปยศเหล่านี้ไม่สมควรเกิดในยุคสมัยของพวกเรา การทำเหมืองแร่นี้ย่อมทำลายวิถีเศรษฐกิจพอเพียงลงอย่างย่อยยับ พวกข้าพเจ้าพร้อมด้วยผู้ลงนามตามรายชื่อแนบท้ายหนังสือแสดงเจตนารมณ์ฉบับนี้จึงใคร่ขอวิงวอนให้ท่านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติโปรดทบทวนและใช้ความกล้าหาญตัดสินใจปกป้องคุ้มครองชีวิตของอาณาประชาราษฎร์ จากภัยคุกคามของเหมืองทองคำลงเสียในทันทีขอให้ท่านทำหน้าที่ผู้นำแห่งรัฐที่ชาญฉลาดในการรักษาทองคำของแผ่นดินให้ทรงคุณค่าอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปข้อเสนอ หนึ่ง ขอให้หยุดต่อใบอนุญาตประกอบโลหกรรมเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครรีซอร์สเซสจำกัดมหาชน สอง ขอให้เร่งรัดการตรวจพิสูจน์สิ่งแวดล้อมเพื่อเร่งฟื้นฟูเยียวยาประชาชนและพื้นที่เกษตรกรรมอย่างยั่งยืน สาม โปรดกำชับให้ข้าราชการรักษาหน้าที่ต่อประเทศชาติประชาชนเหนือกว่าการปกป้องผลประโยชน์ของเอกชน สี่ โปรดสั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการคุ้มครองผลประโยชน์ของคนงานเหมืองทองคำให้ได้รับการชดเชยอย่างสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้มีมาตรการประกันความเจ็บป่วยในอนาคตของคนงานและชาวบ้านอันเนื่องมาจากสารพิษที่อาจสะสมในขณะปฏิบัติหน้าที่และดำเนินชีวิตให้ได้รับความเป็นธรรมตลอดไปจนถึงอนาคตด้วย ห้า ขอให้ยุตินโยบายทำเหมืองแร่ทองคำทุกพื้นที่ของประเทศ ด้วยความนับถือศาสตราจารย์ระพีสาคริก รายชื่อที่จะลงนามนะคะมีอาจารย์รัตยาจันทรเพียร พลตำรวจเอกวิ วสิทธิ์เดชกุญชร ดรไกรศักดิ์ชุณหะวัณ ดรอาทิตย์อุไรรัตน์ นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชนะวัชระและดิฉันนางสาวรสนาโตสิตระกูลขอบคุณค่ะ
หลังจากการประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้แล้วนะครับ ทางคณะผู้จัดมี ประเด็นที่จะ